Starbucks บริการกด gift game pass ราคาถูกถูกกว่าเติมเองได้ไวใน ห้า นาทีปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเติม Robux เข้า ไอ ดี ทันที มีบริการขาย ไอ ดี เทพจาก map ต่างๆ มากกว่า หนึ่งร้อย ไอ ดี ไม่ว่าจะเป็น All Star Blox Fruits Anime Last Stand และเกมอื่นๆอีกเพียบเลย ยังไม่หมดยังมีบริการฟาร์มเพชรทองปลดด่านของ EVO ตัวละครมากมายอีกหลาย map นะครับ หากน้องๆสนใจรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ เอาละครับพวกสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ็ดโอซ่าอีกเช่นเดิมครับ ในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาสอน เอ เอฟ เค แบบนี้แต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะมาพูดถึงเกม Anime Vanguard แล้วก็ Anime Defense กันนั่นเองนะครับผมเพราะว่า map สอง map นี้เนี่ยได้เกิดสงครามขึ้นไปแล้ว ผมเคยเกริ่นไปแล้วใช่ไหมครับว่าสอง map นี้เนี่ยมันมีการข่มๆกันอยู่ข้างในแล้วนะครับแต่ที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ามันต้องมีการออกมาอย่างนี้อยู่แล้วเพราะการทะเลาะกันนี้มันคือการทะเลาะกันของเด็ก แต่เป็นเด็กที่รวยมากๆ ซึ่งก็มีเงินในการที่ต่อสู้กันนั่นเองนะครับยังไงใครชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าทั้งสองแบบนี้ใครจะเป็น map ผู้ชนะนั่นเองเนาะส่วนผมเนี่ยคิดได้ว่าน่าจะเล่นทั้งหมดสาม map เลยนะแบบแรกก็จะเป็น map นี้ครับ Anime Crossover ไม่รู้แหละ แต่ map นี้อาจจะไม่ใช่ top one ของผมก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะอยู่ในสาม map ที่ผมจะเล่นแล้วสำหรับแนว Tower Defense นั่นเองครับ นี่คือ map หนึ่งนั่นเองนะ เรากลับมาครับสำหรับตัวเอ่อ Discord นะครับ เรียกได้ว่านะฮะเป็นปรากฏการณ์ที่ หาดูได้ยากไม่หรอกจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยทำคลิปไปแล้วเนาะสำหรับ Anime Last Stand Anime เอ่ออะไรนะ Universal Tower Defense แล้วก็ Anime Clash ใช่ไหมสามแบบนี้เกิดสงครามกันไปรอบนึงแล้ว ตั้งแต่ที่ผมทำก่อนที่ข่าวเนี่ยมันยังไม่ออกมาเลยนะครับ หรือแม้ว่าเขายังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเลยน้องๆนี่ก็จะแบบเฮ้ยจังเจ็ดโอซ่ามันเติมแต่เกมอีกแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยโอ้โหแบบเอาอีกแล้วเหรอคือเราเอาข้อเท็จจริงออกมาให้ทุกคนได้รับฟังกันคือผมอ่ะเป็นคนทันโลกปัจจุบันเว้ยเข้าใจป่ะคือผมเป็นคนทันโลกปัจจุบันก็คือแบบรู้ว่าเฮ้ยแบบไหนมันทะเลาะกันอะไรกันยังไงก็คือ ไม่ได้รู้ลงลึกขนาดหรอกแต่คือเราก็มีคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยที่พอจะบอกได้ว่าแล้วก็เชื่อถือข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับก็ต้องขอบคุณแหล่งข่าวตรงนั้นด้วยเช่นกันนะครับอ่ะแน่นอนครับเราไม่พูดเยอะมากนะครับคือง่ายๆครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ Anime Defense กับ Anime Vanguard เนี่ยเกิดอะไรกันขึ้นครับ คือต้องพูดว่าสองแบบนี้เนี่ยจะใช้ตัวเองเนี่ยเรียกได้ว่าตัวเองคือ Anime Adventure สอง อีกแล้ว นะฮะตั้งแต่ Anime Last Stand แล้วนะครับ คือเป็นการพูดอย่างนี้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่หลาย ๆ map ขึ้นมาเฮ้ยกูคือ Anime Adventure สองทำไมไม่มีแบบไหนพูดถึง All Star Tower Defense สองบ้างเลยวะ เออ เสียใจนะฮะ ดี ซี Shop บริการขายรหัส All Star ราคาโคตรถูกเริ่มต้นเพียง สามสิบเก้า บาท มีกล่องสุ่มเทพเงาชาย เจ็ด ดาว ในงบราคาเพียง จ่าย หนึ่งร้อย บาท มีทอน หนึ่ง บาท ยังมีบริการรับกด game pass และบริการรับฟาร์มทุกอย่างในแบบ All Star เพจร้านมีเครดิตแจกฟรีหากสนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ อ่าแน่นอนครับเรากลับพูดกันคือมันมีการแบบว่าข่มกันเบ่งกันกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นแบบ map ของ Anime Defense นะครับเรียกได้ว่า Hater นะครับไม่ไม่ใช่ Hater ไม่ใช่ Hater นะ Header นะครับ Header Head ที่แปลว่า Head ที่แปลว่าเอ่อเจ้าของ map หรือ Owner แล้วกันพูดว่า Owner แล้วกันนะครับคือ Owner เนี่ยเขารวยมากนะครับของ Anime Defense นะรวยในชนิดที่ว่า จ้างคนทำ Visual Effect ใหม่ จ้างคนทำเกมนะครับ โอ เอส ที หรือว่าเพลงเบื้องหลังของเกมนั้นใหม่เลยนะครับ โดยที่แบบว่าไม่ผิดลิขสิทธิ์ผมไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าไม่เปิดละกันนะ เพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์ก็ได้นะ กลัว กลัวเนาะ คือมีการจ้างแบบหลักแสนหลักล้านให้เห็นเลย มีการให้แบบว่า เฮ้ย ยูทูบเบอร์ content creator ใครชนะอันดับหนึ่งได้ Robux เป็นหมื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเรียกได้ว่าจ้างหนักมากนะครับ แต่ทาง Anime Vanguard เนี่ยไม่มีการจ้างใดๆทั้งสิ้นนะครับ ย้ำว่าไม่มีการจ้างนะ แต่ว่าทั้งสองแบบนี้เนี่ย คือก่อนหน้านี้ทาง Anime Defense ต้องพูดงี้ครับว่า Head หรือว่า Owner เขาเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านเกม Tower Defense เลย เออนะไม่มีความรู้ทางด้านเกม Tower Defense เลยนะครับ ก็คือแบบเป็นการจ้างคนเข้ามาเพื่อทำ map แบบนึงอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเห็นว่า Anime Adventure เนี่ยมันเป็น map ที่ดีนะครับ แต่โดน Smash ไปซึ่งเราก็จะเป็น เอ เอ สอง ให้ได้อะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาครับทาง Anime Vanguard เนี่ย คืออยู่ดีก็เป็นม้ามืดเพิ่มขึ้นมา มี sneak นู่นนี่ออกมาให้เห็นคือผมไม่ได้มีภาพ insert นะ เราพูดไปเรื่อยๆ ใครที่ฟังก็ตามนั้นละกันนะครับ ใครที่กอก็เหมือนเดิมนะครับตามด่ากูเหมือนเดิม อะไรอย่างงี้ อ่ะ แน่นอนครับ ตัว Anime Defense เนี่ยก็มีการปล่อยนู่นนี่ออกมา แต่ก็มีข่าวลึกๆว่าเฮ้ยทีมงานของ Anime Defense เริ่มออกไปทีละคนทีมงานที่นี่คือแบบคนที่รู้เกี่ยวกับ map นะครับของ Anime Defense ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฮ้ย เอ เอ มันดียังไงเรื่อง trade มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เริ่มหายไปทีละคน สอง คน สาม คนนั่นแหละครับ หายไปไหนครับ อยู่นี่ อยู่นี่ ทุกคนดูภาพนี้ดีๆนะฮะ อันนี้คือจริงๆสงครามเนี่ยมันเริ่มมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนเมษาตั้งแต่อะไรแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้แบบทวีคูณความแรงขึ้น แต่เพราะว่าที่มันแรงขึ้นเนี่ย เพราะเกมมันใกล้จะเปิดแล้วเดือนนี้ทั้งสอง map เลยนั่นเองครับ มีการประกาศแล้วว่าจะเปิดในเดือนนี้ทั้งสอง map นะ ตัว Anime Defense ประกาศก่อนว่าจะเปิดในเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็ตัว Anime Vanguard ก็มาประกาศเออประกาศทีหลังตั้งแต่ประมาณสิ้นเดือนเมษาแล้วว่าจะเฮ้ยจะเปิดในวันที่ห้าอะไรอย่างงี้เนาะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ที่ประกาศแล้วเนาะ แล้วสุดท้ายเขาก็เลื่อนมาเพราะว่าตอนนี้มันเขย่งเขย่งกันอยู่สอง map ด้วยกันนั่นเองนะครับ อ่ะ เราจะเห็นอยู่คนหนึ่งครับ Developer เนี่ยชื่อ Andrew Verus อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คนนี้เล่น Honkai Star Rail อยู่ไม่ใช่นะครับไม่ได้จะให้ดูตรงนี้นะครับ คือเขาเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่อยู่ในเกม Anime Adventure เรียกว่าติด top ไม่ว่าจะเป็นตัว Challenge หรือตัวบอร์ด top ห้าสิบ หรือว่า top สิบ เนี่ย คนคนนี้จะเป็นติดอยู่หนึ่งคนนะครับ แล้วก็เป็นการลงบอร์ด Infinity อะไรเงี้ย คือเป็นบุคคลคนหนึ่งที่เล่นเกม เอ เอ หนักมาก แล้วก็น่าจะเป็นคนที่รู้ในระบบของ เอ เอ เยอะมากด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงคนอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ได้ขึ้นมาเป็น Developer นะครับ ก็คือเล่น เอ เอ อยู่แล้วเช่นกัน ซึ่งผมก็ด้วยเช่นกันนะ หรือว่าใครหลายๆคนที่เล่นเนี่ย ก็คือ Content Creator หรืออะไรเงี้ยเขาก็มีการทักถามสอบถามมา ซึ่งผมก็มีการโดนทักถามหลังไมค์เหมือนกันสำหรับเกมแบบนี้นะครับ Anime Defense ก็ไม่มีการทักอะไรมา แต่ผมพอจะรู้แล้วแหละว่าการที่เขาทักถามเขาต้องการข้อมูลของ เอ เอ ให้ได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมอ่ะเอาว่าดูอันนี้ดีๆนะครับในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับหรือว่าเมื่อ สอง วันที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็แน่นอนนะครับ Anime Vanguard ขึ้นรูปนี้ขึ้นมา โดยคนที่ขึ้นก็คือ Owner หรือเจ้าของเกม Anime Vanguard นั่นเองนะครับคือ Owner มันมีหลายคนนะเนาะการที่ขึ้นแบบนี้มาหมายความว่าอะไรครับมันคือการบูลลี่มันคือการด่ากันแน่ๆครับว่าเฮ้ยกูเป็นคนนะกูล่ามมึงไว้นะอย่าเห่าเยอะ Anime Defense อะไรแบบนี้สงครามมันเริ่มให้เห็นแบบชัดเจนตรงนี้ครับแต่จริงๆมันอย่างที่บอกมันเริ่มกันมานานแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ทวีคูณความแรงแต่เพราะว่าเกมมันใกล้จะเปิดในเดือนนี้มันเลยทวีคูณความแรงว่าเฮ้ยเกมจะเปิดพร้อมกันไหมแบบไหนจะเปิดก่อนกันไม่รู้แต่ที่แน่ๆเราเป็นผู้เล่นเรา ได้กำไรทั้งสอง map นั่นเองครับ เพราะว่าเราได้เล่น map ที่ดีที่สุดสองทั้งสอง map นะ แต่ข้อเสียก็คือการที่ map ใด map หนึ่งถ้าสมมตินะมีผู้แพ้แล้วผู้แพ้คนนั้นคือเรียกว่าใจเสาะหรือว่ายอมแพ้ไป map นั้นคือปิดไม่มีการพัฒนาต่อเข้าใจป่ะนั่นคือข้อเสียของเราเว้ยเออซึ่งเราไม่รู้ว่านี้เป็นยังไงนะเพราะว่าคือมันไม่ได้มีการทำงานอย่างจริงจังอะแต่ผมคิดว่าน่าจะปิดยากเพราะว่าการลงทุนไปแล้วเป็นล้านอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่ว่าทะรวยแล้วเอาเงินไปทิ้งอะไรเงี้ยเนาะผมคิดว่าไม่น่าจะปิดหรอกเออก็แค่แบบก็จะได้มี map เล่นเพิ่มอีกสอง map นั่นเองนะครับก็นี่คือมีมนะครับที่เราได้เห็นเลยแล้วกลับมาครับเราจะให้ดูเพิ่มเติมมาอันนี้ก็เป็นของน้องๆที่อยู่ใน Discord ผมนะก็มีการแบบเฮ้ยไอใส่กันมาครับอย่างเช่น Anime Defense แล้วก็ Anime Vanguard มีการเปรียบเทียบกันครับว่าเฮ้ยก่อนเกมเปิดเนี่ยตอนเกมเปิดจะเป็นยังไงนะครับ Anime Defense บอกว่าข้ามี หนึ่งร้อยสี่ unit ในตอนที่เกมเปิด ส่วน Anime Vanguard บอกอ่าได้ดิ ได้ดิข้ามีอ่า unit เขาเรียกอันอันนี้เครื่องหมายมากหรือน้อยวะน่าน่าจะน้อยใช่ไหมน้อยกว่า คือน้อยกว่าประมาณ สิบ ตัวประมาณแบบ เก้าสิบสี่ ตัวโดยประมาณนะครับแล้วก็แน่นอนครับทาง Anime Defense ก็มีบอกว่าทางเราเนี่ยเปิดเกมปุ๊บมี trade เลยตั้งแต่เกมเปิดแต่ Anime Vanguard มีประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาไม่ได้มีเอ่อ trade ตั้งแต่เกมเปิดนะก็ต้องมาดูว่า Anime Defense จะมี trade ตั้งแต่ตอนต้นเลยหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีอันเนี้ยถือว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อให้คนอยากไปเล่นนั่นเองครับต่อมาครับ shiny unit ตั้งแต่เริ่มเกมเลยไหมใช่ครับมีทั้งสอง map เลยต่อมากิลเริ่มตั้งแต่เกมเปิดเลยไหม Anime Defense มีตั้งแต่เปิดเลยนะฮะสร้างกิลตั้งแต่ต้นได้เลยแต่ว่า Anime Vanguard บอกว่าจะมาในอัปเดต สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นต้นไปนั่นเองก็คือหลังจากอัปเดตหนึ่งอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเป็นไปตามอัปเดตนั่นเองนะครับแล้วก็ Original Map Spawn นะครับก็คืออย่างที่บอก Map Anime Defense เป็น map ที่โคตรรวยนะครับเรียกได้ว่ารวยจนจ้างแบบคนทำ map จ้างคนทำ Visual Effect ใหม่นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่คือมีเงินจ้างนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีสมองนะคือคนมีเงินเนี่ยเขามีสมองในการหาเงินอยู่แล้ว แต่แค่ว่าเขาไม่ได้มีความรู้เรื่องเกม Tower Defense ครับเขาจึงทำการจ้างคนเหล่านี้มาสร้าง Anime Tower Defense ที่ดีที่สุดในรูปแบบของเขานั่นเองนะครับต่อมาครับ Anime Vanguard เนี่ยคือก็เรียกได้ว่ามันก็จะพยายามดึงของตัวเองให้ใกล้เคียง Anime Adventure ที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่าทั้งสองแบบเนี่ยใกล้ได้ชื่อคำว่า Anime Adventure สอง เข้าใจปะทั้งสองแบบเลยใกล้เคียงกันมากไม่ว่าจะเป็นตัว Visual Effect หรือว่าตัว Effect ต่างๆ นานานะครับแต่ว่าตัว Anime Defense เนี่ยจะเป็นการสร้างต่างๆ นานาขึ้นมามากกว่านะแล้วก็แน่นอน อันนี้จะเป็น Dev Team นะครับแต่ก็คนนี้จะเป็นคนดูแลคนเดียวเท่านั้นก็แตกต่างตรงนี้ซึ่งเราไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะนี่คืออย่างแรกและก็แน่นอนครับคลิปเอ่อรูปภาพต่อไปนี่เลย Anime Defense ยิงแม่งเลยนะครับแค่นั้น Anime Defense ชนะ Vanguard ไปที่สุดนี่ นี่คือมีมต่อมาคือ อันนี้ไม่รู้คนทำมีมหรืออะไรไงนะ เออ ตามนั้นละกัน อ่ะ เรากลับมาดูครับ อย่างที่บอกไปครับ Anime Vanguard ขึ้นรูปภาพนี้ มันจึงเรียกได้ว่ามันมันหลังจากนี้มันจะมีการพูดว่าแบบ เฮ้ย คุณอย่านะ เฮ้ย แบบว่า เฮ้ย ไอ้ที่คุณเห็นการการพูดคุยเนี่ยมันเป็นการพูดคุยที่ไม่ดีนู่นนั่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อันเนี้ยที่เขาออกมาบอกก็คือแบบ การพูดนะครับที่แบบว่าเสื่อมเสียเสียหายในการพูดเอออะไรเงี้ยเราต้องการจะบอกทุกคนว่าไอสาระสำคัญที่มันไม่ได้สำคัญอะไรเงี้ยแบบจะเป็นพวกมีมพวก hate ต่างๆ การเกลียดกันอะไรเงี้ยคือพวกเราหวังว่าใช้พวกคุณนั้นนะครับเอ่อ move on ไปข้างหน้านะครับสำหรับพวกเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็คือเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะให้มันดียิ่งขึ้นไปกว่ากันก็เองก็คือมันมีการทะเลาะกันก็แน่นอนต่างคนต่างหันหน้าไปทำ map ของตัวเองได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับกลับมาทางที่ Anime Defense ครับเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรครับแต่ว่า sneak ต่างๆ นานาที่เคยออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ไปดูในคลิปที่ผมเคยทำได้นะเออนะครับมันมีเป็นคลิปเก่าๆก็ดูได้นะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยมันคือคลิปใหม่แล้วเพราะว่า เเขาลบทิ้งไปหมดแล้ว ถ้าอยากดู sneak เก่าๆมาดูได้นะครับ ก็นี่นอนนะครับเขาก็ทำ Visual Effect ออกมาให้เราเห็นครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างซงอินอูครับ เรามาดูกันว่าสวยเท่แค่ไหนนะครับ นี่คือซงอินอูนะ ตัวระดับ shiny นะครับ นี่คือเอฟเฟกที่เราเห็นเลยนะครับ มีเอฟเฟกที่แบบใครเคยเล่นเกม Anime Champion Simulator เนี่ยคุณจะรู้ว่า เฮ้ย ไอ trait เนี่ยทำไมมันเหมือนพวกไอจำชื่อไม่ได้ เออ พวกแบบอะไรนะ เอ่อ God God อะไรอย่างจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นแล้วนะครับเกม Simulator เกมนั้นเนาะนะครับอ่ะนี่คือคร่าวๆนะประมาณนี้นะอ่ะต่อมาฮะก็จะเป็นตัวอีกสีหนึ่ง เป็นสีแดงๆดำๆแบบนี้เลย เท่นะ ผมบอกเลยว่าสวยแล้วก็ map เนี่ยมันไม่ดูเหมือน Neo Tokyo แล้วก็ map ค่อนข้างใหญ่จะเห็นเป็น index นะครับ index ก็คือสารบัญตัวละครนะครับแล้วก็จะมีการสุ่ม summon ด้วยแล้วก็อันนี้ไม่รู้คืออะไรอาจจะเป็นกิลหรือว่า story หรือเปล่าเพราะเห็นมีหลายห้องตรงนี้ด้วยนะครับ ตามนั้นนี่คือหลักๆที่หลุดออกมานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีการแบบเฮ้ยโชว์ตัวบจินะครับใช่ป่ะชื่อบจิป่ะเออนะก็แบบมีการเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยแล้วก็เอฟเฟกต์เหมือนเดิมอะเอฟเฟกต์แบบสีสว่างขึ้นไม่เหมือนทรงนี้ดูแต่อาจจะเป็น buff เดียวกันหรือเปล่า buff ดีที่สุดเป็นออร่าแบบนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออนะครับก็เหมือนเดิมยืนในจุดเดียวกันให้เราเห็นครับให้ตัวละครมันเล่น มีท่าทีอะไรเงี้ยขึ้นมานะครับเหลี่ยมๆไม่ใช่หรอกนะครับคือเอฟเฟกต์สวยนะพูดได้ว่าเอฟเฟกต์สวยแน่ๆเหมือน Anime Champion เลยแชมเปี้ยนก็เอฟเฟกต์สวยนะลื่นด้วยนะครับอันนี้ก็จะแบบเป็นตัวละครธรรมดาเนาะแบบเป็นเสื้อสีดำอันนั้นก็จะเป็น shiny อะไรแบบนี้นะครับก็มีการปล่อยออกมานะครับแล้วก็แบบเฮ้ยมีแบบ another sneak later today นะครับก็คือเขาจะปล่อยเอ่อแบบอันนี้อันนี้จะเป็นเสียงเกมนะครับผมไม่สามารถเปิดให้ฟังได้อาจจะผิดลิขสิทธิ์ได้เช่นกันนะครับต่อมานะครับก็จะมีการปล่อย sneak ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยแบบ map ต่างๆอะไรเงี้ยคือเขาบอกว่า เอ วี thought that we gonna get content to copy คือเขาจะพยายามจะบอกว่าเฮ้ยไอ map ไอเอไอ map กูเนี่ย Anime Defense เนี่ยไป copy map เข้ามาว่ะเหมือนกันเดะเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบคือมันเป็นการทะเลาะกันเคยป่ะอย่างที่บอกมันคือการทะเลาะกันมันมีการขิงกันนู่นนั่นนี่ว่าเฮ้ยกู copy เขาเขา copy กูอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะบอกว่า we are คือเราไม่ได้เล็งนะครับหรือว่าเราไม่ได้แบบเพ่งเล็งไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะง่ายนะอะไรอย่างงี้เราไม่ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่านะ and uh, cooler look uh, that is not an เอ เอ copy คือเขาจะบอกว่า อ๋อ cooler หรือว่า color วะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เอาเป็นว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ได้ copy เอ เอ อ่ะก็ตามนั้นนั่นคือในจุดยืนตอนแรกที่เขาบอกว่าเขาจะเหมือน เอ เอ สอง แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกคือเขาพยายามปรับเปลี่ยนให้เกมเป็นเหมือนตัวของเขามากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะเขามีจังเออมีตังจ้างนู่นนี่เนาะอ่ะแน่นอนประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการพูดคงพูดคุยกันกับ dev ต่างๆ แล้วมีการปล่อยภาพ sneak ตัวละครอย่างเช่นสุคุนะออกมาให้เราเห็นนะครับตามแบบต่างๆ นานาเลยนะแล้วก็จะมีการเฮ้ยดูสกง skill สวยขึ้นนะอะไรอย่างนี้แล้วก็แน่นอนครับอันล่าสุดก็จะเป็นคลิปนะครับในการโชว์เกม showcase ซึ่งเดี๋ยวเราพามาดูกันครับเรากลับไปที่ Anime เอ่อ Vanguard กันหน่อยครับ Anime Vanguard เนี่ยหลังจากที่พูดไปก็มีประมาณนี้เนาะ sub announcement นะครับย้อนกลับไปตั้งแต่รูปภาพที่ผมให้ทุกคนดูอันไหนวะอ่ะตั้งแต่นี้แหละตั้งนานแล้วตั้งแต่เดือนห้าตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ห้าเดือนห้าเนาะจนแบบออกมาดูเฮ้ยมีการโชว์คนกูเยอะกว่านะอะไรอย่างงี้ตอนนี้ Anime Vanguard เท่าไหร่ละแสนสี่จะแสนห้าแล้วนะครับ Anime Defense ล่ะกี่คนแล้วไม่รู้ไม่บอกมันดูยังไงไม่รู้เหมือนกันนะเออว่าแบบจำนวนคนกี่คนแล้วไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าน่าจะใกล้เคียงกันแต่ผมคิดว่า Anime Defense น่าจะเป็นรองอยู่นะเออตามนั้นอ่ะย้อนกลับมาครับก็จะมีการแบบเฮ้ยพูดคุยต่างๆนานามีการขิงนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่ขิงอีกแล้วนะฮะ Vanguard เป็นเอ่อสุคุนะนะครับ Anime Defense เป็นตัวตลก Tower Defense นะครับอีกแล้วคล้ายๆช่องเจ็ตโอซ่าตัวตลกเกมสี่เหลี่ยมที่น้องๆเขาให้ขนานนามกันอย่างนั้นไม่รู้ว่าคือคน hater ก็คือ hater เนาะผมเข้าใจดีนะครับอ่ะแน่นอนกลับมาครับก็ตัวโกโจเป็นตัวตลกนะครับหรือว่าตายไปแล้วซึ่ง Anime Vanguard เป็นผู้ชนะและข้ายังไม่ได้เอาจริงยังไงล่ะไอ้น้องอะไรแบบนั้นนะครับต่อมาก็จะมีเป็นมีมต่างๆนานาออกมาก็จะเป็นแบบ Anime Defense คือปีเตอร์พาร์เกอร์ที่ไม่สามารถ move on จากตัวอ่าตัวอะไรนะอ่า Iron Man ได้นะครับซึ่งแน่นอนเออในตลอดเวลาที่ผ่านมาผมเอ่อ ต้องการที่จะเป็นเขาเรียกอะไรนะคือผมอยากจะเป็นเหมือนคนที่ผมอยากจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือ Iron Man ใช่ป่ะซึ่ง Anime Defense คือเหมือนแบบเด็กโปกอะว่าแบบเฮ้ยมึงไม่เคยทำ map อะมึงไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยแต่มึงอยากที่จะเป็น Anime Vanguard ที่มีประสบการณ์โชกโชนและมีทีมงานหรือว่าเป็นคนเล่นที่เหมือน เอ เอ แล้วก็ให้ข้อมูลเขาได้มากกว่าซึ่งแน่นอนครับถ้าบอกว่าทีม gameplay นะตอนนี้ที่ผมมองเนี่ย Anime Vanguard เรียกได้ว่าใกล้เคียง เอ มากที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าดูตัว map แล้วอะอันไหนลื่นกว่ากัน Anime Defense ลื่นกว่าเพราะเขามีเงินการ Optimize Map หรือว่าอะไรอย่างงี้แน่นอนเกมเปิดมาค่อยว่ากันน้องๆชอบเกมไหนกว่ากันหรือว่าเชียร์อันไหนว่าจะชนะไปคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้ใครที่ดูตรงถึงตอนนี้นะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะว่าผมเชียร์แบบนี้นะครับแต่สุดท้ายผมจะบอกว่าทั้งสอง map เราได้เล่นกันทั้งคู่แน่ๆในเดือนนี้ไม่รู้จะเปิดจริงหรือเปล่านะเออก็ต้องมาดูกันว่าจะเปิดจริงหรือเปล่าซึ่งมันคือกำไรของเราผู้เล่นนั่นเองนะครับเราจะได้เล่น map ที่ดีที่สุดแล้วหรือเปล่านะฮะ ดี ซี Shop บริการขายตัวละครแบบโถส้วมราคาเริ่มต้นที่ เก้า บาท มีกล่องสุ่ม Engineer ราคาโคตรถูก สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง มีบริการกด game pass ในเกมโถส้วม ขายเพชรราคาถูก ทั้งเพจมีเครดิตแจกฟรี หากสนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ และแน่นอนครับก็จะมีมีมต่อมาเลยคือ The Lion does not อ่า turn around when the small dog bark นั่นเองก็คือสิงโตเนี่ยจะไม่หันไปหาหมาตัวเล็กที่เห่าอะไรประมาณนี้ก็คือสิงโตจะไม่สนใจสิ่งรอบข้างอ่ะแม้แต่หมาตัวเล็กก็ตามที่จะเห่าอะไรคือมันคือมีมที่แบบด่าว่าไอ Anime Defense เนี่ยใช่ไหมเป็นหมาอย่างที่บอกนะคือผมไม่ได้ทำมีมขึ้นมานะเว้ยผมไม่ได้ไม่ได้จะอะไรนะแต่แค่ว่าเรามีมีมของตัว map ที่เขาทำกันเองด่ากันเองอยู่แล้วนะครับเราก็เลยเอามาให้ดูเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้อยมากที่จะมีอย่างนี้ผมเอาออกมาพูดซึ่งแทบจะไม่มีรูปภาพเลยเพราะว่าผมไม่มีไงผมไม่อยากจะเอาแบบเสริมเติมแต่งมาให้อะไรอย่างนี้นะครับแน่นอนอ่ะต่อมาครับในวันนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับวันที่สิบห้านะก็มีการแบบเฮ้ยเอาละมึงนี่ครับ เอ่อใกล้และคือแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยใกล้จะปล่อยวันเปิดของ Anime Vanguard และ East ก็คือแบบเป็นหมาเว้ยคืออันนี้เขาไม่ได้บอกว่าพวกเองเป็นหมานะแต่ว่าเป็นมีมนะครับไปยัง Anime Defense เว้ยว่าเฮ้ยกูจะปล่อยวันแล้วนะเว้ยพวกมึงยังทำยังไงอะมึงยังนอนใจเฉิบอยู่เลยเหรออะไรเงี้ยเข้าใจป่ะเออมันเป็นมีมแบบประมาณนั้นอะเออแบบเฮ้ยหมาอย่างมึงอะเออแบบกูจะเปิด map แล้วนะเว้ยมึงจะไม่ประกาศวันเปิด map เลยเหรอเออหมัดต่อไปกูคือการประกาศวันเปิด map แล้วนะเว้ยอะไรอย่างงี้นะครับประมาณนั้นแล้วก็เฮ้ยกูขอโทษว่ะคือเฮ้ยอินเทอร์เน็ตกูไม่ดีว่ะเออเลยแบบไม่สามารถปล่อยวันเปิดได้เฮ้ยแล้วก็นี่เลยเรียบร้อยนะหมาแบบเฮ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยหรือว่าเขาอาจจะหมายถึงพวกเราปะวะไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็หน้าเออเกมจะเปิดแล้วอะไรอย่างงี้ is on ก็คือยังไม่เปิดยังไม่เริ่มยังไม่ปล่อยซึ่งหมาก็คือแบบร้องเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็แน่นอนปล่อยออกมาซึ่งก็เหมือนแบบเป็นหมัดต่อหมัดอะเป็นหมัดต่อหมัดจริงๆนะครับว่าแบบว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่รู้ว่าพูดถึงผู้เล่นหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเขาไม่ได้พูดถึงผู้เล่นเขาพยายามจะเรียกว่าไงดีอะเออจะพยายามแบบด่าอีก map หนึ่งนะครับก็คือเขาไม่ไม่ยอมอะเอาง่ายว่าไอ Anime Vanguard นี่เรียกได้ว่าเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะกัดไม่ปล่อยเหมือนกันเอ้ยเดี๋ยวกัดไม่ปล่อยนี่เป็นหมาแบบนู้นนี่หว่านะแต่ว่าผมไม่ได้ด่า Anime Defense นะมันเป็นการทะเลาะกันทั้งสอง map ผมรอเล่นทั้งสอง map อยู่แล้วนะครับเพราะว่า map ที่ดีที่สุดคือ map ที่เราเล่นสนุกนั่นเองนะครับสำหรับผมนะเออนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะอะไรแต่ส่วนตัวนะถ้าพูดตรงนี้คือผมเชียร์ Anime Vanguard เพราะว่าเขามีทีมผู้เล่นที่เป็น เอ เอ อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัว Anime Defense เนี่ยเราต้องมารอดูเพราะว่าผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะครับย้ำว่าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะครับก็ต้องมารอดูว่าเกมเปิดแล้วมันจะเป็นยังไงเขาอาจจะเปิดชนกันก็ได้นะกลับมาครับ Anime Defense ครับเหมือนเดิมฮะมีการปล่อยออกมาเห็นป่ะเวลามันใกล้เคียงกันเลยครับเห็นป่ะอันนี้เจ็ดโมงสามสิบเก้านะคุณดูดีๆนะเจ็ดโมงยี่สิบแปดนะฮะนี่คือเป็นหมัดต่อหมัดคุณดูเวลานะนี่วันที่สิบห้าเหมือนกันนะครับเจ็ดโมงยี่สิบแปดกับเท่าไหร่ครับเจ็ดโมงสามสิบเก้าคือนิดเดียวปล่อยหมานี่เลยเอ้ยใกล้แล้วว่ะคือ member เอ้ยเดี๋ยวนะ ยังไม่ถึง ห้าหมื่น อีกเหรออันนั้นแสนกว่าแล้วนะจริงเหรออันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะมาเรามาดู sneak เกมกันหน่อยแล้วกันครับสำหรับเกม showcase นั่นเองครับว่าจะน่าเล่นน่าดูขนาดไหนครับขออนุญาตปิดเสียงนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงผิดลิขสิทธิ์นะครับนี่ฮะจะเป็นการ showcase ของซงยินอูนะครับแล้วก็โจมตีเข้าไปฮะอุ้ยคุณดูเลือดไหลดิคุณดูเลือดไหลดิมันไหลแบบว่าเป็นแบบอย่างนี้เลยอ่ะคุณดูดิตีไปปุ๊บเห็นนะเห็นเลือดไหลปะเออมันไหลแบบเดือดแบบสิบเก้าแปดเจ็ดหกสี่สามสองหนึ่งศูนย์อะไรเงี้ยเฮ้ยสวยดีนะมันไม่ค่อยมีแบบไหนทำแบบนี้หรือผมไม่เคยเจอนะคือใครที่มีก็บอกผมได้นะผมไม่เคยเจอแบบนี้นะเฮ้ยเลือดมันแบบว่าแบบเป็นการคำนวณที่ค่อนข้างดีมากเลยนะเออนะครับแล้วก็การโจมตีก็ฮิตต่อฮิตเนาะที่เราเห็นนะครับแล้วก็ในจุดนี้เราจะเห็นเลยว่ามีการเป็นเอ่อ spec spectator นะครับหรือว่าเป็นการ spectator หรืออะไรเงี้ยเอาง่ายๆว่าเป็นมุมมองตัวละครละกันนะครับมีบอกชื่อตัวละครวางตำแหน่งการวางว่าเป็นการวางประเภทไหนวางประเภท ground อัปเกรดขั้นที่เท่าไหร่แล้วมีการบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดีนะดูใส่ใจเรื่องตัวอักษรดีนะว่าเฮ้ยไออันเก่าหรือว่าปัจจุบันคืออันนี้ถ้าอันใหม่จะสูงขึ้นคือเลข damage มันใหญ่ขึ้นเฮ้ยซึ่งแบบดูใส่ใจนะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆอาจจะเพิ่มจากฟอนต์แปดเป็นฟอนต์เก้าเลยคือใส่นิดเดียวแต่เห็นความแตกต่างนะอันนี้ผม ชมเชยนะในเรื่องของการใส่ใจรายละเอียดตรงนี้จริงๆนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องการบอกว่า skill นี้ skill อะไร แล้วก็มีการปรับ position หรือว่าเป็นรูปแบบการโจมตีของตัวละครนะครับ last first closest ระยะไกลตีแอร์อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีการบอก total damage ด้วยนะ เฮ้ยน่าสนใจ มีการอัปเกรด แล้วก็อันนี้การปรับแล้วก็การขาย แต่เนี่ยผมกลัวนะครับ กังวลจริงๆว่าเอออาจจะไม่ได้เล่นได้ในมือถือหลายๆคนถ้าเล่นในมือถือเนี่ยน่าจะเล็กเกินไปหรือเปล่า ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ เพราะว่าปกติผมเล่นในคอมผมเล่นในมือถือไงใช่ไหมก็ตามนั้นก็ต้องมารอดูว่าเป็นยังไงนะในมือถือสำหรับเกม Anime และสิ่งที่เราเห็นก็คือมีเงินแล้วก็มีหัวใจถึงสิบหรอแสดงว่ามอนเข้าบ้านเราได้แค่สิบตัว คล้ายๆ Anime crossover งี้หรอเออนะแต่ว่า crossover มีแค่สามหัวใจแล้วก็ตัวข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบการใส่เริ่มต้นเนาะก็อันนี้คืออะไรทรงยิมอูเนาะแล้วก็ใส่ได้สามตัวตามเลเวลเลยเลเวลห้าปลดตัวที่สี่ ยี่สิบปลดตัวที่ห้าแล้วก็เลเวลสิบปลดตัวที่หกนะครับประมาณนี้อ่ะดูกันต่อฮะ วงก็ดูเหมือน Anime Adventure นะ อันนี้เอาจริงนะ วงการโจมตีเนี่ยเหมือนเลย แต่แค่ว่ามันเข้มกว่าเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มอนมีทั้งตัววิ่งเร็วนะฮะ แล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็วิ่งเลย และนี่การโจมตีครับ อืม โอเค ชัดเจนครับ การอัพกงอัปเกรดไปได้สวยครับ แล้วก็มีตัวละครเลือดเหลืองด้วยนะฮะ มีตัวละครเลือดเหลืองออกมา แล้วก็มีตัวละครมีโล่ด้วยเช่นกัน อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เลือดเหลืองเลือดแดงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันมันเป็นสองหลอดงี้เหรอ แสดง โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ผมชอบอะคือแบบมันมีสองหลอดแล้วคือแบบเลขมันลดไปแล้ว แล้วพอมันลดต่อมันลดต่อทันทีเลย คือแบบเฮ้ยสวยนะ อันนี้เป็น mechanic เป็น mechanic เล็กน้อยที่ผมชอบนะ ซึ่งหลาย ๆ เกมไม่มีนะครับ เนี่ยดูดิ ดูเลือดลดดิพอแบบหลอดเหลืองมันหมดแน่ๆ มันเป็นลดหลอดแดงต่อ เฮ้ยน่าสนใจ แต่อย่างเงี้ยมันจะแตกต่างจาก เอ เอ หรือเกมอื่นนะ ก็คือแบบอ่าแน่นอนถ้าคุณตีฮิตเดียวเนี่ยเลือดเหลืองมันจะค่อยๆลดถูกป่ะแต่เนี่ยผมไม่รู้นะว่าถ้าสมมติเนี่ยตีล้านหนึ่งใช่ไหมสมมติเลือดมอนสองล้านเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยมันจะทะลุเลยไหมก็คือแบบทะลุล้านอ่ะเช่นเลือดเหลืองมีสักสองหมื่นเนี่ยมันจะทะลุล้านหนึ่งไปเลือดแดงหรือเปล่าหรือว่าก็คือล้านหนึ่งก็แค่เลือดเหลืองเหมือนกันอันนี้ตอบยากนะเพราะเมื่อกี้จากที่ดูนะฮะเนี่ยจากจากที่ดูนะเนี่ยดูนะผมเห็นว่ามันตีฮิตเดียวหรือเปล่านะพอมันตีฮิตเดียวเนี่ยมันก็แบบหวบแล้วมันหวบลงแดงต่อด้วยเอ้ยหลายฮิตนี่หว่า <laughs> หลายฮิตนี่หว่าอ่าโอเคมึนๆไปหน่อยนะฮะมึนๆไปหน่อยอะประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีให้ดูเป็นการโจมตีฮิตเดียวตุ้มแต่ว่าเอ้ยแต่ก็เลือดลดแบบเป็นน้ำอยู่นะเออแบบไหลลงเป็นแบบสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองศูนย์อะไรเงี้ยเออนะก็ดูเท่ดีดูเท่ดีนะฮะเนี่ยดูดิดูเลือดไหลดิเท่ดีนะคือแบบมันเป็นกิมมิคที่ดูใส่ใจดีนะผมชอบในจุดนี้นะเออมันดูดีอะเพราะว่า map อื่นไม่มีตรงนี้ไงใช่ไหม map อื่นก็เหมือนกันอะเอ้ยเลขเท่านี้ก็คือตีเท่านี้เลยอะไรเงี้ยนี่มีการอัปเกรดโชว์ครับแล้วก็ max แล้ว แปดพัน นะครับประมาณนี้ การโจมตีเป็นแบบไหนครับ อ่าวิตีช้าจังวะ สิบสี่วิเลยเหรอโอ้โหตีสิบสี่วิโคตรนาน นะฮะ ด้านบนมีการบอกด้วยนะครับว่าตัวละครมีกี่ตัวนะแบบศัตรูนะครับมีกี่ตัวนะครับ wave เท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ เฮ้ย เรา arise ออกมาอ๋อ เมื่อกี้ใช้ skill เฮ้ย อันนี้เป็นสาย summon เหรอ อันนี้เขาทำให้ดูนะว่าแบบว่า เฮ้ย คือตัวละครเนี่ย เราเราเป็นการแบบ arise ใช่ไหมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการแบบจงตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็วิ่งไปให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ spectator ตัวละครออกไปแล้วก็วิ่งไปให้ดูครับ นี่เขาวิ่งไปให้เราดู เฮ้ย ตัวตัวละครตอนกระโดดมีการ dash ด้วยนะ แบบว่าพุ่งไปได้ด้วยนะ ดูดิ เออเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ มัน arise ก็คือแบบฆ่าตัวละครมอนที่เราฆ่าฆ่าไปเมื่อกี้แล้วก็เสกออกมางี้เหรอเอามาชนมอนข้างหลัง เฮ้ย เอาเรื่องนะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่า map อื่นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบเออเสกเงาออกมาใช่ไหมเพราะว่าลึกๆแล้วผมอ่ะอยากให้เจ้าตัวเนี้ยคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันจงตื่นมันคือแบบการเสกเงาหรือว่าการ summon ออกมาใช่ป่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นอย่างนั้นป่าวะซึ่งมันไม่ควรจะเป็นตัวตีธรรมดาเออหลายๆ map ทำออกมามันไม่มีอย่างนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าอย่างเอ่อ เอ เอฟ นะครับเกมคนไทยก็ไม่ได้มีการ summon ออกมาผมรู้สึกเสียดายตรงนั้นนิดหนึ่งนะเพราะว่าไหนๆมันก็มีแบบ Arise แล้วอ่ะมีขั้น Shadow แล้วอะไรอย่างงี้เนาะเออเสียดายตรงนั้นแต่ว่าตอนนี้ map นั้นก็กลายเป็นของต่างชาติไปเป็นที่เรียบร้อยนะเขาก็พยายามจะสร้างขึ้นมาใหม่นะอ่ะประมาณนี้ครับเราได้เห็นแล้ว showcase เป็นยังไงนะครับต่อมานะครับตัว Anime Defense ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงต่อเอ้ย Anime Vanguard ไม่รู้นะว่าเขาจะประกาศอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าจะมี sneak อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าต้องมารอดูครับว่านี่คือหมัดต่อหมัดนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาหรือว่ามันเยอะพอเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แล้วกันและน้องๆนะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ map นี้นะครับผมสำหรับ Anime Vanguard แล้วก็ Anime Defense นะครับทุกคนคิดเห็นว่าไงคิดว่า map ไหนจะเป็นผู้ชนะ map ไหนจะน่าเล่นที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วต้องบอกงี้ครับชนะแพ้สำหรับผมไม่สำคัญนะครับผมเล่นเกมที่สนุกที่สุดอยู่แล้วยิ่งถ้าสองเกมนี้มันทำออกมาดีผมเล่นสอง map แน่ๆครับซึ่งตอนนี้ Anime นะครับต้องบอกว่าตัวเอ่อ <laughs> ผมจะพูดว่าไงดีตัว Anime อันนี้ละกันนะครับ Anime Crossover เนี่ยอ่าที่ผมเปิดให้ดูนะครับอันเนี้ยผมก็เล่นอยู่นะซึ่งผมก็ปล่อย เอ เอฟ เค แบบปกตินะครับใครที่อยากให้ทำคลิปก็บอกได้นะครับซึ่งผมก็จะมีจุดที่มั่นใจแหละว่ามันแทบจะไม่ไม่ไม่พลาดเลยนะครับเพราะว่าผมพยายามตามหาจุดที่มันไม่พลาดเลยประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะใครที่อยากได้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับใต้ใต้คลิปนี้นะครับก็กดไลค์ถึง หมื่น ต่อไปนะครับถ้าไม่ถึง หมื่น ก็คงไม่ทำเพราะว่าเราทำคลิปมาเราไม่ได้ใส่แค่ข้อมูลเกมนั้นเกมเดียวเราใส่ข้อมูลหลายเกมเพราะอยากให้ทุกคนที่ติดตามจริงได้ข้อมูลทุกๆเกมนะครับไม่ใช่แค่ต่อละคลิปหรือว่าทำแบบคลิปนึงง่ายๆอะไรเงี้ยไม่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 ได้ว่าใครนะแต่ว่าผมเป็นคนที่ทำทีผมชอบยำรวมมิตรในคลิปคลิปเดียวนะครับอ่ะประมาณนี้นั่นเองนะครับยังไงก็ชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะทุกคนคอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับว่าคิดว่า map ไหนจะดูดีกว่ากันนะครับหรือว่าใครจะเล่นทั้งสอง map ไหมหรือนะครับเรารอเล่น map ที่ดีที่สุดอะไรแบบนี้นะครับป่ะรอดูแล้วกันขอบคุณทุกคนมากนะที่รับชมกันจนถึงตอนนี้นะครับยังไงเจอกันในคลิปหน้าผมวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับเจ้าปืน